นิยายเสียงเรื่องหนีรัก บทที่ 42 วุ่นวายใจ แดนไทยหายออกไปจากบ้านตั้งแต่เช้า เขาแวะไปที่สำนักงานทนายความ เซ็นเอกสารให้คุณอัมพล เข้าบริษัทเพื่อจัดการงานและประชุม ช่วงบ่ายแวะไปที่คอนโด นั่งดื่มอยู่คนเดียว อยู่ตรงไหนก็คิดถึงแต่ไพลิน หัวใจวุ่นวายว้าวุ่นไปหมด เวลาอยู่ใกล้หญิงสาว เขาก็เป็นอีกอารมณ์ ทั้งหมั่นไส้ มันเขี้ยว อยากพูดคุยด้วย อยากพูดดีๆด้วย แต่ปากเขามันไม่ดี คอยแต่จะพูดแดกดัน พยายามจะทำให้ใจเย็นๆ แต่ก็ยากทุกครั้ง หงุดหงิดในใจ อะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมดทุกอย่างจริงๆ หรือบางทีเขาต้องเริ่มทำสมาธิ หัดสวดมนต์ใหม่ เพื่อที่จิตใจจะได้สงบลงบ้าง แต่นั่นแหละ ที่เขาร้อนรุ่ม เพราะกิเลสตัณหา ซึ่งมันน่าจะยากถ้าใช้ธรรมะเข้าข่ม ไม่เคยเป็นแบบนี้กับใครเลยจริงๆ ถ้าไพลินมีใจให้เขาบ้างสักนิดก็คงดี นึกย้อนหลังไปที่เขาทำไม่ดี ไม่น่าใจร้อนเลย ถ้าจะรอให้ไพลินคิดที่จะมีใครหรือสนใจเขา คงรอไม่ไหวหรอก เข้าใจว่าไพลินเพิ่งจะโต แต่ก็ตั้ง25แล้ว ก็น่าจะคิดที่จะอยากมีแฟนบ้างแหละ มาคิดอีกทีผู้หญิงบางคนก็แต่งงานเร็วนี่นา บางคนยังเรียนไม่จบก็แต่งแล้ว บางคนเรียนจบรับปริญญายังไม่ได้ทำงานด้วยซ้ำก็แต่งงานเลย แต่ไพลินมีแต่งานงานอย่างเดียว และตั้งใจว่าจะยังไม่มีใคร แบบนี้น่าจะยากกว่าจะเจอคนถูกใจ แต่ก็ไม่แน่ ถ้าบังเอิญหญิงสาวเจอคนถูกใจ ก็อาจจะแต่งเลยก็ได้ ไม่หรอก ไพลินจะเจอใคร มีแต่เขาคนเดียวที่ได้ใกล้ชิดและพูดคุยด้วยบ่อยที่สุด เขาดูในเมลแล้ว หรือในโทรศัพท์ก็ไม่มีใครอื่น ก็ไม่น่าจะยากถ้าเขาตั้งใจ นึกอยากให้เป็นสมัยดึกดำบรรพ์ จะฉุดเอามาอยู่ด้วยซะเลย อยู่ด้วยกันไปก็รักเองนั่นแหละ ยิ่งคิดก็ยิ่งร้อนรุ่ม เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเมา เลยตัดสินใจกลับบ้านดีกว่า อย่างน้อยก็ยังมีครอบครัวที่รอเขาอยู่ และน่าจะให้คำปรึกษาที่ดีได้ กว่าจะถึงบ้านก็เกือบได้เวลาอาหารเย็นพอดี การกลับเข้าบ้านของเขาทำให้ทุกคนตกใจ มาเหมือนพายุ เสียงอะไรดังขนาดนั้น คุณทัศเทพที่กำลังนั่งดูทีวี และรอกินข้าวเย็น ตกใจเสียงโครมครามหน้าบ้านและเสียงเบรกของรถ ลูกชายค่ะ เมามาแน่ๆ คุณดารณีถอนหายใจเสียงดัง รีบวางกับข้าวที่เพิ่งยกออกมาจากครัวไว้ที่โต๊ะอาหารตัวใหญ่ เสียงอะไรคะแม่ ดารณีวิ่งลงมาจากชั้นบน เสียงต้องดังขนาดไหน ดารณีที่อยู่ชั้นสองถึงได้ยิน เสียงรถพี่เรา ชนอะไรก็ไม่รู้ ออกไปดูหน่อยหนูดา สิ้นเสียงของแม่ที่ดูฟังแล้วเหนื่อยหน่ายกับพี่ชายมาก ดารณีรีบวิ่งออกไปหน้าบ้านทันที ภาพตรงหน้าคือ รถเก๋งคันใหญ่ของแดนไทย ที่ตอนนี้หน้ารถทิ่มอยู่กับโต๊ะม้าหินอ่อน ดันจนโต๊ะถอยไปติดอยู่กับต้นมะพร้าวข้างๆบ้าน ดีที่บริเวณบ้านกว้างขวาง ดูท่าว่าพี่ชายเธอจะหักหลบ ถ้าไม่หลบต้องพุ่งเข้ามาข้างในบ้านแน่ๆ ดารณีถอนหายใจเสียงดัง นิสัยเอาแต่ใจตัวเองของพี่ชายเธอยังคงเหมือนเดิม ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ นิสัยก็ไม่เปลี่ยน พี่แดน ไปเมามาหรือคะ ดาเข้าใจว่าเขาไปทำงานที่บริษัทซะอีก เมื่อเช้าพี่เข้าไปเซ็นเอกสารให้หมดทุกแฟ้มแล้วนะ หนูดาให้คนรถเอาไปเข้าอู่หน่อย และถอยคันใหม่ออกมาไว้ให้พี่ด้วย ขอกุญแจด้วยนะ สั่งเสร็จแล้วเขาก็เดินสวนเซเข้าบ้านไปเลย ดารณีเดินตามพี่ชายเข้าไปด้านในของบ้าน ไม่อยากหาเหตุผลจากพี่ชาย เพราะเคยหาแล้วไม่เคยเจอ เขาเป็นของเขาแบบนี้มาตั้งแต่เธอรู้จักว่าเขาเป็นพี่ชายแล้ว อาการเอาแต่ใจตัวเองไม่สนใจใคร ของพี่ชายเธอกลับมาอีกครั้ง ไม่ใช่อีกครั้ง ตั้งแต่รู้จักกับน้องพาย พี่แดนของเธอก็ไม่เป็นตัวของตัวเองเลย ดูท่าว่าครั้งนี้จะไม่มีใครเอาอยู่ด้วย แดน มาคุยกันหน่อยได้ไหมลูก เป็นอะไรนักหนา อารมณ์ไม่ดีเรื่องอะไร เล่าให้เราฟังได้ไหม จะได้ช่วยกันแก้ไข แบบนี้มันไม่ดีนะลูก งานจะพัง จำไม่ได้เหรอว่าที่ผ่านมา ทุกสิ่งทุกอย่างที่พังเพราะอะไร เก็บไว้คนเดียวคิดคนเดียวไม่มีใครก็ช่วยได้หรอกลูก แดนไทยที่กำลังจะเดินขึ้นชั้นบนของบ้านชะงัก เมื่อได้ยินเสียงของคุณทัศเทพ เขากลับมานั่งที่เก้าอี้ตัวเดิมที่นั่งเมื่อเช้า พยายามระงับอารมณ์ที่พลุ่งพล่านของตัวเองไว้ สมัยพ่อเป็นหนุ่มใจร้อนไหมครับ แล้วพ่อทำยังไงถึงใจเย็นลงได้ แดนใจร้อนเท่าไหร่ พ่อคูณสอง ฮะ จริงเหรอครับพ่อ แดนไทยตื่นเต้น เขาแค่ถามพ่อไปมั่วๆ ไม่คิดว่าพ่อจะตอบตามจริง ถามแม่เราดูสิ ยังไงครับแม่ แดนไทยหันมาหาคุณดารุณี เป็นเรื่องจริง พ่อกับแม่เห็นแดนเป็นแบบนี้เลยต้องทำใจไง ต้องรอเวลา ใครบอกใครสอนไม่ได้หรอก ต้องรู้สึกเอง แต่การที่พ่อมีแม่ทำให้ใจเย็นลงมาก และยิ่งมามีแดนกับหนูดา พ่อเลิกใจร้อนไปเลย รู้ว่ามันไม่ดี ห่วงเมียห่วงลูก ไม่ต้องให้เล่านะว่ามีเรื่องอะไรบ้าง แดนเป็นยังไงพ่อก็เป็นแบบนั้น นี่ดีนะ ที่ลูกมานั่งคุยกับพ่อแม่ สมัยก่อนของพ่อน่ะเหรอ ไม่เห็นหัวหรอก ออกจากบ้านจนเงินหมดถึงกลับเข้าบ้าน พอกลับมาย่าเราก็ร้องไห้ ความไม่ดีของพ่อก็เยอะ เลยถ่ายทอดมาถึงลูกไง คุณทัดเทพพูดอย่างอารมณ์ดี เห็นลูกเหมือนตัวเองสมัยยังหนุ่ม แล้วพ่อใจร้อนเอาแต่ใจแบบนี้ ทำไมแม่ถึงชอบพ่อได้ล่ะครับ ก็เพราะความรักไง พ่อกลัวแม่ไม่รัก แม่ก็ควรเรียบร้อย ตากับยายก็ห่วงมาก พ่อก็ต้องทำตัวดีๆ เขาถึงไว้ใจ แต่ช่วงที่แต่งงานกับแม่ใช้ชีวิตด้วยกัน พ่อก็ยังเกเรอยู่นะ จนมามีลูกพ่อก็เลิกเลย แต่ว่าแม่ก็ไม่ได้ยอมตกลงง่ายๆหรอกนะ ผู้หญิงไม่มีใครเขาชอบหรอกลูก เป็นผู้นำครอบครัวไม่ได้ ไม่มีอะไรให้เขาประทับใจ เขาก็ไม่สนหรอก ผู้ชายดีๆเยอะแยะ มีให้เลือกตั้งมากมาย เขาก็หาคนดีๆ นานไหมครับพ่อ กว่าพ่อจะพิสูจน์ตัวเองให้แม่ใจอ่อนได้ ก็น่าจะประมาณ 4-5 ปี แม่เขาไม่ได้อยากแต่งกับพ่อหรอก แฟนเขาเยอะ รวยๆทั้งนั้น นานจังเลย แล้วทำไมแม่ยอมล่ะครับ เสียงแดนไทยอ่อนลง เขาเริ่มใจเย็นลงมาบ้าง ก็พ่อเขาปรับตัวไง มาคุยกับแม่ขอโอกาส ทำงานสร้างเนื้อสร้างตัว แม่ก็เห็นว่าเขาทำได้ รักแม่จริง คบกันมานานไปก็เริ่มเข้าใจกัน ตกลงแต่งงานกันด้วยความรัก ที่สำคัญ แม่ทำข้อตกลงกับพ่อ ว่าถ้าเวลามีปัญหา หรือมีเรื่องอะไรก็ตาม ต้องฟังแม่ เราต้องช่วยกันแก้ปัญหา ห้ามใจร้อน พ่อก็ตกลง เราก็อยู่ด้วยกันมา จนกระทั่งบัดนี้แหละ นี่ไงคะ เพราะแบบนี้แหละ ดาเลยกลัวการมีครอบครัวมาก ยิ่งผู้ชายสมัยนี้เรื่องเยอะเรื่องมาก ดูไม่ออกว่าใครจริงใจใครมาหลอกลวง แม่ก็เห็นหลายคนที่ไม่ชอบลูก เขาก็ดูดีนะ ไม่ลองเปิดใจคบสักคนละลูก อายุเยอะแล้วนะหนูดา เดี๋ยวจะเสียเวลา โอ้ย ไม่ไหวค่ะแม่ ยังไม่อยากลำบาก ดาชอบอยู่คนเดียวเหมือนน้องพายดีกว่าค่ะ มีความสุขกว่าเยอะ ดา30เองนะคะ ไม่รีบหรอกค่ะแม่ ไม่ได้นะลูกหนูดา ผู้หญิง30นี่ถือว่าอายุมากแล้วนะ มีครอบครัวได้แล้ว คุณก็ไม่ต้องไปเร่งลูกนักหรอก ไม่มีก็ไม่เป็นไร ลูกไม่แต่งงานเราก็อยู่กันแบบนี้แหละ แก่ไปด้วยกัน ไม่มีหลานก็ไม่เป็นไร ไม่ แม่อยากอุ้มหลานแล้ว แก่จนป่านนี้ยังไม่มีหลานเลยสักคน คุณดารุณีบ่นเบาๆ พ่อว่าสิ้นเดือนจะไปเยี่ยมหนูพายที่บ้านเขาสักหน่อย จะไปหาดูที่ดินแถวนั้น บางทีปีหน้าพ่อกับแม่อาจไปอยู่ต่างจังหวัดนะ เริ่มเบื่อแล้ว อยากอยู่แบบสดชื่นสดชื่น วันพระก็ไปทำบุญ ใส่บาตร ชีวิตคงมีความสุขดี คิดถึงยายจันนะ คิดถึงหนูพายด้วย แต่ว่าเดี๋ยวน้องพายจะขึ้นมาทำงานแล้ว น้องจะไม่มีเวลานะคะพ่อ ไม่เป็นไร เราก็ไปพักที่โรงแรมแถวนั้นก็ได้ ไม่มีปัญหา ไม่ต้องไปพักที่บ้านหนูพายก็ได้ แดนไทยเงียบไป ไม่มีใครรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ และดูเหมือนว่าเขาจะหายเมาแล้วด้วย ไว้ค่อยคุยกันอีกที แต่เวลานี้พ่อหิวข้าวแล้ว มา กินข้าวกันดีกว่า วันนี้แม่ตั้งใจทำของชอบของทุกคนเลยนะ นี่วันหลังถ้าหนูพายมาทำงาน หนูดาวเชิญน้องมากินข้าวที่บ้านเรานะ แม่อยากเลี้ยงข้าว ได้เลยค่ะแม่ เดี๋ยวคืนนี้ดาจะโทรหาน้องนะคะ ปกติดาก็คุยไลน์กับน้องประจำ นี่ไพลินคุยกับหนูดาบ่อยๆเหรอ แล้วทำไมไม่รับสายพี่ โทรไปก็ไม่รับ ไลน์ก็ไม่ตอบ แดนไทยบ่นไปกินข้าวไป ไม่ได้สนใจที่ทุกคนมองมาที่ตัวเองพร้อมกัน เขาก็บ่นไปเรื่อย หลังกินข้าวเย็นเรียบร้อยทุกคนต่างแยกย้ายกันไปพักผ่อน 3 ทุ่ม แดนไทยเดินวนเวียนอยู่หน้าห้องดารณี หนูดา เปิดประตูให้พี่หน่อย พี่แดนมีอะไรคะ ทำอะไรอยู่เราอะ กำลังจะโทรหาน้องพายค่ะ แดนไทยรีบแทรกตัวเข้าไปในห้องของดารณี เขาเดินเลยเข้าไปนั่งที่โซฟาตัวใหญ่ใกล้หน้าต่าง ยังไงครับพี่แดน ดารณีงงกับกิริยาอาการของพี่ชาย ก็โทรสิ เปิดลำโพงด้วย เปิดกล้องเลยดีไหมคะพี่แดน ดารณีนึกสนุก เปิดแล้วเขาจะกล้าคุยไหมล่ะ ถ้าเห็นพี่อยู่ด้วย พี่แดนก็อย่าให้น้องเห็นก็ได้นี่คะ รู้จักไหมคำว่าแอบดูอ่ะ ดารณีขำพี่ชายที่เวลานี้ย้ายตัวเองมานั่งอยู่ปลายเตียง กลัวว่าน้องพายจะเห็น โทรสักทีเถอะ ลีลาอยู่นั่นแหละ น้องพาย พี่ดาเองนะคะ เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม เปิดกล้องได้ไหมคะ คิดถึงจังเลย ได้เลยค่ะพี่ดา สบายดีมากๆ คิดถึงเช่นกันนะคะ ไพลินอยู่ในชุดนอนกระโปรงสีขาวยาว ปล่อยผมยาวสลวย แสงไฟภายในห้องส่องสว่าง หญิงสาวนั่งกอดเข่าอยู่ภายในห้องทำงาน ซึ่งเต็มไปด้วยงานวาดและงานถักวางเต็มไปหมด ถึงจะเยอะแต่ก็มีระเบียบมาก น้องพายังสวยเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่อยู่บ้านคนเดียวเหงาไหม ขอบคุณค่ะพี่ดาที่ชม ไม่ได้สวยอะไรหรอกค่ะ แล้วก็ไม่เหงาเลย คิดถึงยายบ้างเป็นบางครั้ง พายชอบที่นี่แล้วก็ชอบอยู่แบบนี้ด้วยค่ะ น้องพายจะขึ้นมากรุงเทพเมื่อไหร่คะ แล้วมีที่พักหรือยัง แล้วงานที่ทำอยู่จะทำยังไง จะยุ่งไหม อีกสัก 2-3 วันค่ะ พายจะขึ้นไปดูห้องพัก เรื่องงานของพาย คุยกับลูกค้าแล้วค่ะ เขารอได้อาจจะช้านิดหน่อย ดารณีคุยกับไพลินเกือบ2 ชั่วโมง แดนไทยนอนดูและฟังสองสาวคุยกัน ไม่เสียมารยาทหรอก เพราะอีกฝั่งไม่รู้ แล้วน้องสาวเขาก็เต็มใจ หลังดารณีวางสายจากไพลินแล้ว แดนไทยกลับห้องตัวเอง ก็ทำงานต่อนิดหน่อย ค่อยมีสมาธิขึ้นมาบ้าง การที่ได้พูดคุยกับครอบครัวมันดีแบบนี้นี่เอง แต่ในใจก็ยังคงร้อนรุ่มไม่หาย ดารณียังไม่นอน เธอรีบลงไปชั้นล่าง ตรงไปที่ห้องนอนของพ่อกับแม่ เคาะประตูห้องรัวๆ มีอะไรหนูดา หน้าตาตื่นมาเชียว เกิดอะไรขึ้นลูก คุณดารุณีรีบมาเปิดประตูไม่เห็นลูกสาวหน้าตื่นเข้ามาหา ยิ่งตกใจเข้าไปอีก แม่คะพ่อคะ พี่แดนทำแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ ดารณีเล่าเรื่องที่เธอโทรหาไพลินให้พ่อกับแม่ฟัง จะมีอะไร พี่เราเขาก็ชอบหนูพายเขาแล้วนะสิ แต่ยังไม่รู้ใจตัวเอง รักเขาหึงหวงเขาจนทำอะไรไม่ถูก เพราะไม่เคยรักใครไง แม่ว่าพี่เราหลงรักหนูพายตั้งแต่แรกเห็น ทำไมคะ พ่อกับแม่รู้ได้ยังไง ง่ายจะตาย หนูดาลองคิดทบทวนดู พี่เราก็เคยว้าวุ่นใจแบบนี้กับผู้หญิงคนไหนบ้างไหม ตามไปเฝ้าเขา ชอบเขาจนห้ามใจตัวเองไม่ได้ เกือบทำให้เขามีมลทิน รักเขาแต่เข้าหาเขาไม่เป็น วางแผนการทำงานอย่างอื่นได้หมด มาตายน้ำตื้น เข้าหาสาวไม่เป็นเลย แต่พี่แดนก็ไม่ยอมรับว่าตัวเองชอบน้องพาย น้องพายเองก็ยังไม่รู้ตัวนะคะดาว่า รายนั้นยิ่งไม่รู้ตัวเลย เขาตั้งใจไม่มีแฟน ตั้งใจอยู่คนเดียว พี่เราเขาต้องพยายามหน่อย ต้องใจเย็นนะ ไม่งั้นเตลิดเปิดเปิงแน่ คนแบบหนูพายใจแข็งใจนักเลง เขาอยู่คนเดียวได้แบบไม่ต้องง้อใคร แม่ก็กลัวใจเขานะ และถ้าน้องพายไม่สนใจพี่แดนล่ะคะ อะไรจะเกิดขึ้น พี่เราเขาจะทำทุกอย่าง เพื่อที่จะให้หนูพายมาพัวพันอยู่กับเขาให้ได้ เชื่อแม่ไหมล่ะ แม้บางสิ่งบางอย่างที่พี่เราทำจะดูงี่เง่ามากก็ตาม อะไรทำให้แม่เชื่อแบบนั้นคะ ก็พี่เขาเป็นลูกพ่อ ลูกกับพ่อก็เหมือนกันนั่นแหละ ทำไมนะ พี่แดนไม่ทำอะไรให้มันง่ายๆ ดารณีกลับมาที่ห้องของตัวเอง หวั่นใจ กลัวน้องพายจะต้องเจออะไรอีก พี่ชายเธอก็แปลก รักเขาชอบเขา ทำไมไม่บอกเขาตรงๆ แต่ถ้าพี่ชายเธอรักไพลินจริงๆก็น่าจะดี กลัวว่า เขาจะทำให้ไพลินเสียใจ ดารณีสงสารที่ไพลินตัวคนเดียว เธอคิดไว้แล้วว่าจะเคลียร์งานแล้วไปอยู่เป็นเพื่อน เพราะเธอไปทำงานที่ไหนก็ได้ สิ้นเดือนเข้าบริษัทเซ็นเอกสาร แต่ไพลินจะมาทำงานที่กรุงเทพ ก็ดี จะได้พบเจอกันบ่อยๆ เสียงเปิดประตูรั้วหน้าบ้าน ดารณีเห็นเพียงไฟท้ายรถของพี่ชายที่ขับพุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว อะไรของเขา เหมือนว่าจะนอน น่าจะออกไปไหนอีก อย่าบอกนะว่าจะไปหาน้องพาย ดารณีถอนหายใจ ความรักมันทำให้คนไม่เป็นตัวของตัวเองแบบนี้เลยเหรอ ป่วยการจะคิด ปวดหัวกับพี่ชาย นอนดีกว่า แดนไทยใช้เวลาไม่ถึง2 ชั่วโมงก็ถึงบ้านสวน วันนี้เป็นคืนวันศุกร์ วันจันทร์ไพลินเข้ากรุงเทพเพื่อไปหาหอพัก เขาคิดว่ามาพาหญิงสาวไปด้วยดีกว่า เรื่องที่เคยรับปากไว้ก็ไม่เป็นไร พอได้เห็นหน้าไพลินในโทรศัพท์แล้วเขาก็อดใจไว้ไม่ได้ คิดถึง อยากมาอยู่ใกล้ๆ อยากมาเห็นว่า หญิงสาวปลอดภัยดี อยากมาเห็นว่าไพลินทำโน่นทำนี่ ถึงแม้ว่าจะต้องผิดคำพูดที่เคยพูดไว้กับไพลินก็ตาม เขายอม